อ้าว ห่อแล้วนะครับเนี่ยหอม มีใบกะเพรานะครับพอดีมีปูเล็กๆด้วยนะครับใส่เครื่อง ใส่รสดีรสร้ายนะครับเครื่องคือหมดให้มันเหม็นคาวนะครับเนี่ยก็ใส่
ห่อสองห่อหรือห่อเดียว
ห่อเดียวครับผมเนี่ยจะเริ่มห่อแล้ว
ใส่มาให้หมดเลยค่ะ
ใส่มันจะล้นนะครับล้น ใส่มันจะล้นอ้าวแม่บ้านเขาบอกใส่หมดก็หมดอ้าว
นี่
หมดเลยครับ หมดเลยอ้าว ผมก็จัดการห่อนะครับเนี่ยเตาติดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ห่อก็ จะต้องห่อหนาๆหน่อยนะครับ เนี่ยใบตองรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เรารองเพื่อให้มันมันสุก พับ
สุกแบบดีๆไม่ไหม้
ครับ พอเวลาเราแกะไปมันจะได้ไม่ไหม้ไม่อะไรนะครับผมห่อแบบเนี้ย อ้าวหนาๆนะครับ โอเคอ้าว อ้าวเปิดแม่บ้านเขาถ่ายคลิปอ้าว วางวางดีๆอ้าว โอเคนะครับอ้าวหมกใบตองนะครับปลา ปลาหมอปลาช่อนแล้วก็รู้สึกปลากระดีก็มีนะครับปลากระดีกำลังวางไข่ผมหมกแต่เล็กๆผมมีตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีตัวใหญ่กิโลหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะต้มผมเดินไปแป๊บหนึ่ง
อ๋อไปเอาปลาช่อนใหญ่ใช่ไหม
อ๋อผมเอาปลาช่อนใหญ่นะครับอันนี้ว่า จะต้มนะครับว่าจะนึ่งทีนี้จะนึ่งผักคิดไปคิดมาก็ ผักเยอะอันนี้ได้ปลาช่อนเนี่ยครับใส่เบ็ด ใส่ใส่นะครับก็ได้ตัวหนึ่งเนี่ย พอใหญ่อยู่นะครับว่าจะต้มอันนี้ก็ปิ้งก่อนนะครับผมจะได้ปิ้งแล้ว เนี่ยเตากำลังร้อนๆนะครับใส่ถ่านใส่เรียบร้อยโอเค นะครับ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ ได้รับประทานอาหารตามมื้อที่เราหาได้นะธรรมชาติฝนตกน้ำหลากนะครับพายุเข้า นี่ห่อหนาๆเสร็จเรียบร้อยต่อไปผมจะได้ทำ ปลาช่อนต่อนะครับจะได้ต้มยำไว้รับประทานตอน ตอนเย็นนะครับอาหารเราทำเสร็จเรียบร้อยเราจะได้ไปทุ่งนา ไปดูข้าวดูวัวดูควายนะครับตามภาษาลูกทุ่ง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ